สวัสดีครับ ผมเบส sukhothai นะครับ มาทดสอบวัดบูทนะครับ หลังจากตอนแรกมันได้-10เป็นวัดบูทของ Depo นะครับ จะสังเกตได้ว่าค่า ตอนยังไม่สตาร์ทรถอยู่ที่-1นะครับ หรือว่า0พูดนะครับ ตอนสตาร์ทรถรอบเดินเบาจะอยู่ที่-21 120 19นะครับ ลองดูนะครับว่าปกติหรือยัง สภาพจราจรก็ ไม่ไหวนะครับ ขอปกติกัน ที่อัดวิดีโอก็เนื่องจาก ตอนแรก นะครับ มันวัดบูทมันอยู่-10ซึ่งปกติแล้วรอบเดินเบาผมจะต้องอยู่-21หรือ20อย่างเก่งก็19นะครับ นี่คือรอบเดินเบา เปิดไฟหน้าไม่ได้เปิดแอร์ ติดไฟแดงอยู่ครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัด เส้นตรงเส้นนี้ ระยะทางแม่อำนวยนะครับ เนื่องจากลองล่าสุดนี่จะอยู่ประมาณ10 ถึง 22 นะครับ ได้แล้ว ขี่ช้าแต่ขี่ขวา อันนี้ที่เกียร์ 5 ปล่อยรถไหลนะครับ เกียร์ไดเรกกัมจะอยู่ที่ลบ20 กว่า นี่ขอแจ้งข้อมูลรถนะครับ อันนี้เป็นมิร่า Mint นะครับมิร่า Mint เครื่อง 3 สูบได้เปลี่ยนเครื่องมาแล้ว เครื่องรหัส EF-RL Twin Cam Turbo นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ turbo ได้เปลี่ยนเป็นของ EFDT ครับ ไม่รู้ว่า boost มาไวกว่าปกติไหม เพราะว่ารุ่น EF-RL ใช้ยังไม่เท่าไหร่ครับ turbo รั่วครับ ผม The Best sukhothai ขอจบ การทดสอบวัดบูทDepo นะครับ ค่าเสียหายของ Depo ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,850 ค่าส่ง 100 บาท ถ้าหา ตามคลองถมอาจจะได้ประมาณ 1,400 1,500 น่าจะได้ครับ ครับสวัสดีครับ